สวัสดีครับท็อป Apollo Garage นะครับ วันนี้จะมารีวิว interceptor หกห้าศูนย์ เป็นล้อ สิบเจ็ด หน้า สิบเจ็ด หลังนะครับสำหรับช่วยกับคนที่ตัวเล็กนะครับเอท็อปสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะเพื่อนๆเอคันนี้เป็น interceptor หกห้าศูนย์ สีเทานะครับ เดิมๆเนี่ยเขาจะเป็นล้อเงินหน้าล้อเงินหลังดุมสีเงินนะ แต่คันนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแปลงเป็นล้อ สิบเจ็ด หน้า สิบเจ็ด หลังทำสีดุมนะครับ ก่อนอื่นเลยนี่เดี๋ยวท็อปจะขี่ให้ดูก่อนนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะเพื่อนๆ นี่ คอมและเท้าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ มีการโหลดหน้านิดนึงช่วยนะครับ โช้คหลังเป็น Öhlins นะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสเปค Öhlins เดิมๆเนี่ยโช้คมันก็สูงเท่ากับโช้คเดิม แต่ทำไมใส่แล้วรถเตี้ยลงนะครับ ผม <laughs> ทางวิทยาศาสตร์มันตรงนะฮะ แต่ว่าทางปฏิบัติจริงไม่ทราบเหมือนกันนะฮะเอ๊เดี๋ยวลองขี่ให้ดู ขอโทษครับ ลืมเอาขาตั้งขึ้น อ่า นี่ ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวนะครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆเดิมๆมันเป็นสีเงินนะ วงล้อมันเป็นสีเงินนะ แต่คันนี้มีการทำสีดุมล้อใหม่ กล้องเข้ามาซูมดูครับ ดุมล้อนะครับเพื่อนๆเป็นสีดำ super gloss แบบนี้นะ มันเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เคลือบแก้วนะครับ แต่จริงๆมันคือสีดำ super gloss นะ เงาเงาแบบนี้เลยนะครับอยากได้แบบไหนบอกเราเสกให้ได้นะครับ ล้อหน้านะครับเป็นล้อขนาด สามจุดห้าศูนย์ ขอบล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะ รัดด้วยยาง ที เค ซี เจ็ดสิบ นะครับ ไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ครับเพื่อนๆ นี่ครับ ลายจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ มาต่อกันที่วงล้อหลังเลย สีเหลืองสะดุดตาไหม โช้ค Öhlins นะครับ แบบมี sub tank สีเหลืองแบบนี้ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาท เพื่อนๆอาจจะงงว่าไอ้นี่คืออะไร ตัวนี้เป็นของแต่งเพิ่มเติมนะครับ add-on ได้นะครับของ Revolution ราคา เจ็ดพัน บาทนะครับเพื่อนๆ โช้คเดิม สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ตัวปรับ preload เจ็ดพัน บาทนะครับ อยากได้แบบไหนสั่งได้ครับเพื่อนๆ มาต่อกันที่งานล้อเหมือนเดิม ขออนุญาตแอดมินพูดไวหน่อยนะครับ ท็อปต้องการทำเวลาให้เพื่อนๆไม่เบื่อนะ นี่ยางหลังเป็น ที เค ซี Rocker เจ็ดสิบ นะครับ กล้องแพนดูล้อหลังหน่อย ดอกยางโหดมาก คันนี้นะครับ ล้อหน้าหลัง สิบเจ็ด นะ ล้อหลังจะเป็น สี่จุดสองห้า ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับเพื่อนๆ เรามีบังโซ่แต่งจำหน่ายด้วยนะ เป็นแบรนด์ของเราเองนะครับ พร้อมน็อตทั้งหมด สาม ตัวนะครับ อยู่บ้านก็สั่งไปเปลี่ยนได้นะ ใครที่อยากได้บังโซ่อย่างเดียวก็ยินดีนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากเข้ามาแต่งรถกับ Apollo ทักเพจ Facebook Apollo Garage ที่เป็นคนเชื่อมหรือเป็นรูปโลโก้ร้านนะครับ เรามีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณมากครับผม